เบาะแสเพิ่ม ดาราไม่เปิดตัวแฟน พร้อมคำใบ้ชาวเน็ตแห่เม้น ชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันอีกแล้ว เพราะเรื่องราวของดาราสาวที่ไม่ยอมเปิดตัวแฟนสักที เพราะฝ่ายชายมีลูกมีครอบครัวแล้ว ยังมีออกมาอยู่แม้ดาราสาวอย่างพิม พิมประภา และนาเดีย ฟลีโป ที่ถูกโยงนั้นจะทยอยออกมาแก้ข่าวว่า แฟนหนุ่มของตัวเองนั้นยังโสดสนิท แต่ไม่สะดวกเปิดตัว เพราะขี้อายก็เท่านั้นเอง แต่ล่าสุดในโลกโซเชียลมีคนโพสต์เรื่องราวอีกครั้งว่า คันปากมากเลยอะค่ะ แต่รู้สึกว่ามันมีมูล ถ้ามีคนคนหนึ่งบอกว่าจะไม่เปิดตัวแฟน เพราะบลาบลาบลา แต่ความจริงแอบคบกับสามีคนอื่นอยู่ที่เป็นข่าวดัง แล้วตอนนี้ไปเที่ยวด้วยกัน นักข่าวสายบันเทิงต้องรีบแล้ว งานนี้ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเพียบ งานนี้จะเป็นดาราสาวคนไหนนั้น คงต้องรอติดตามดูต่อไปค่ะ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทางทีมงานจะรีบมาส่งข่าวเลยนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ